อ่ามันอ่ามัน
หนีไปไหนไม่พ้นเลยจันทิมา
ไม่รอดแน่
ใครก็ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วย
อ้าวครับถูกฟัน
แผนการแรกสำเร็จไปด้วยดีรับรองว่ามังมอนสุโบราผู้นี้จะได้เป็นสมเป็นเจ้าสมความปรารถนา
พระเอกลุงโลดสนมเอกครับ ครับให้เกียรติมาแสดงร่วม นี่คือนางเอกเพชรน้ำผึ้งครับ ศิลปินรุ่นนี้ครับระดับ ครับ อมตะ ครับบทบาทการแสดงครับ พระเอกอีกท่านหนึ่ง พระเอกรุ่งโรจน์นางเอก เพชรน้ำผึ้ง
องค์จอมรัก อัครา ปกครองชาติธรรมา นึกถึงโอรส จันทิมา พระชนสา เหมาะสม เมื่อถึงเวลา วาระ พ่อจะสละ อำนาจ ให้จันทิมา มีบทบาท ปวงชน ในชาติกราบกรม ให้โอรส จันทิมา เหล่าปวงประชา ชื่นชม
ครับบทบาทการแสดง
รำเนียงแม่ ของชาวพม่า
นางเอก เพชรน้ำผึ้ง
นามเรตยา ยอดหญิง ไม่เคยห้าม ยา หญิง ไม่ทำใน สิ่งไม่สม มหา ราณี มีแต่ให้ มีน้ำพระทัยเป็นธรรม สร้างความเจริญเดินตาม ไม่มีใครข้าม คู่คม ใครเดือดร้อนพระทรงรับ ไม่มัวแต่ ประทับ บันคม
ที่พอใจ เลตยา
เสมือน ดินฟ้า เขา มากำหนด ให้มารับบท มังสีจัก
รับรางวัลก่อนนะ
ใครครับของใครครับ
อ๋อ
นึกว่าทหารนะ
ครับพระเอกนาระอีกท่านหนึ่งนะครับพระเอกหนุ่มวัยรุ่นของคุณครับ
มีรางวัลข้างเคียงไหมครับ
ขอบพระคุณครับ
พระเอกนาระนารายนะครับนาระนารายนารายนาราย
ผมเป็น ทหารมีสัจจะ สู้มานะ เหมาะสม
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ดูเฉียบขาด มากก็เข้ม เสมือนดังเข็ม แหลมคม
พระเอกนาระนาราย
มังสีจักร
ขอบคุณครับ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
พร้อมทั้งเลตยาด้วย วันนี้เป็นวันสำคัญของแผ่นดินพม่าใต้ ข้าสั่งให้ทุกคนพร้อม เพื่อรอรับเสด็จของพระโอรสจันทิมา ซึ่งได้ลาเสด็จประพาสป่า
นี่ก็สายมากแล้ว ทำไมลูกถึงไม่ขึ้นเฝ้าเราสักทีเพคะ
มาแล้วครับทหารเอก
นี่ เข้าไปอ่ะเราต้องแกล้งร้องไห้นะเสียใจ
มาอย่างอาจหารชาติทหาร
รู้ป่ะ
หม่อมฉันอยากเห็นความสง่างาม
โถมอง
ฮะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
มังโปสุภลา
หาร
มัง
มาหรือไม่
มีอะไรเหรอ
ลูกเราไปไหน
ขอเดชะพะยะค่ะ บัดเนี้ย องค์ราชโอรสจันทิมาที่ไปประพาสป่าได้หายสาบสูญแล้วพะยะค่ะ
อะไรนะ
เป็นความจริงพะยะค่ะ
จาก น้ำตา ไหล จันทิมา ลูกชาย หายสาบสูญ เกิดยา
แล้วจะมีใครเล่า
ระวังไอ้บางจักมันจับไม่ได้นะเอ้ย
สืบ สกุล
คอยจับ
มังโปสุภลา
สอบต่อรู้สอบ
เป็นความจริงเหรอ
ความจริงไม่ใช่พระองค์ท่าน
ให้อาดูลอะไร ใจ แทบขาด
ชมบทบาทการแสดง ของพระเอก ลุงโร
แม่ ท่านพี่ไหมคะ
แผ่นดินพม่าใต้
ผมฉันไม่เชื่อจริงๆ
พระทายาทโอรสจันทิมา จะต้องขึ้นครองราชสืบสันติวงศ์ของรามิทอน
พวกเจ้าดูแลลูกเรายังไงปล่อยให้ลูกเราหายไปได้
ขอเดชะค่ะกระหม่อมก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าราชโอรสจันทิมาหายไปได้ยังไงพะยะค่ะ
ทูลกระหม่อมพี่ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะพี่คะ
จริงไหม
กูโดนเสือกัดหรือเปล่า
แม่ทัพมังสีจาก
พระพุทธเจ้าค่ะ
พม่าใต้จะขาดด้วยผู้นำไม่ได้ ข้าจะให้เจ้า ออกติดตามพระโอรสจันทิมา จะพลิกแผ่นดินหาในพม่าใต้ก็ตาม เจ้าจะต้องนำบุตรของข้ากลับเข้าสู่พม่าใต้ให้ได้ มาดแม้นว่า เจ้าติดตามโอรสจันทิมามานั่งเมืองไม่ได้ ไม่ต้องกลับ ไม้ข้าเห็นได้ ไป
คำสั่งเฉียบขา
ข้าพระพระค่ะ
หารู้ไม่ว่าเป็นเล่ห์กล
มังสีจ้ะ งานเนี่ยข้าคิดว่าท่านเนี่ยคงจะทำไม่ได้หรอก
ท่านสองคน
จริงๆ
ที่ทูลมาความจริงใช่หรือไม่
มันเป็นความจริง ซะที่ไหนล่ะ
ไอ้แน่นอนที่สุด
เป็นความจริงแน่นอน
ถ้าหากมาดแม้เป็นความจริง เราเป็นทหารที่ซื่อสัตย์ต่อองค์พระมหากษัตริย์ ก็จะติดตามราชบุตร มาให้จงได้
นี่ท่านมังสีจักร ข้าว่านะ ชาติเนี้ยท่านคงหาราชโอรสจันทิมาไม่เจออย่างแน่นอน
ตั้งใจ ไม้เดินทางสู่โลกกว้างอันยาวไกล อนาคต จะสดใส แม้ว่าใจ ไม่เสื่อมสี
พระเอกนรนารายณ์ครับ
ชั่วดีอยู่ที่ตัวหากมองมัวอยู่ที่ตน เราเกิดมาเป็นคน อย่าสับสนทำความดี เราเกิดมาเป็นคน อย่าสับสน ทนความดี
กับจอมใจจอมทัพ ครับชมบทบาทการแสดงของพระเอกนรนารายณ์ กำลังวาดลวดลายด้านหน้าเวทีครับ จอมใจจอมทัพกำลังเข้มข้นครับ